วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เทศบาลตำบลกาญจนดิษฐ์ขอเชิญร่วมงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลกาญจนดิษฐ์ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปพบกับการแสดงของการแสดงของนักเรียนชุมชนต่างๆ การประกวดกระทงประเภทสวยงามและขอเชิญร่วมลอยกระทงณสถานที่ซึ่งเทศบาลจัดไว้ให้ประกอบด้วย หนึ่ง ท่าเทียบเรือบ้านปากกระแดะหมู่ที่เจ็ด สอง ริมเขื่อนหลังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกาญจนดิษฐ์หมู่ที่หนึ่ง สาม ท่าน้ำศาลาท่าโพบ้านหนองสวนหมู่ที่แปด ขอให้ใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเท่านั้นเพื่อรักษาสภาพแม่น้ำลำคลองให้สะอาดต่อไปอย่าลืมอย่าพลาดวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เทศบาลตำบลกาญจนดิษฐ์ขอเชิญร่วมงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม